บาร์โฮสไม่ได้ทำให้ครอบครัวแตกหักแต่สันดาน ต่างหากที่ทำให้ครอบครัวแตกหักคือความสุขของคนเรานี่ คันบ่ได้ คันบ่ได้มีสู่มีอย่างนี้บ่ได้เด่นสู้เด่นสาวกันนี่ บ่มีปัญหาอยู่แล้วต่อให้คุณไม่ได้มาเที่ยว ขับ สันดานไม่ดีมันก็เป็นเหมือนเดิม
ทำเอาบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถึงกับลั่นแรง หลังคนมองว่าธุรกิจประเภทที่บิ๊กเปิดร้านบาร์โฮสอาจทำให้ครอบครัวแตกแยก ซึ่งบิ๊กได้ชี้แจงว่าบิ๊กมองเป็นเรื่องของธุรกิจ มองเป็นเพียงสถานที่บันเทิง entertain ในร้าน พร้อมลั่นว่าบาร์โฮสไม่ได้ทำให้ครอบครัวแตกแยก แต่สันดานคนต่างหากที่ทำให้ครอบครัวแตกแยก บางคนพาผัวเมียมาด้วยกันด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นอยู่ที่สันดานคน
คือความสุขของคนเรานี่ คันบ่ได้ คันบ่ได้มีสู่มีอย่างนี้บ่ได้เด่นสู้เด่นสาวกันนี่ บ่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะมาเที่ยวที่นี่ตื่นขึ้นมาก็เป็นเรื่องปกติตื่นขึ้นมาก็เป็นเรื่อง ทั่วไป ถ้าใครบอกว่าบาร์โฮสเป็นจุดเริ่มต้นของการแตกหักของครอบครัว ไม่จริง เพราะการแตกหักบางคนบางคนไม่ได้เปิดบาร์โฮสให้ในครอบครัวแตกแยกกัน บาร์โฮสไม่ได้ทำให้ครอบครัวแตกหักแต่สันดาน ต่างหากที่ทำให้ครอบครัวแตกหัก บางคนเขาพาผัวพาเมียเขามาเที่ยวกันบึ้ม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 ซื้อดื่มให้ เอาเอาเมียเอาเงินให้เมียหาพันวางใส่ตัวปึ้ง ยัด เมียมีความสุข ให้เมียมีความสุขเอาเงินใส่มือเมียหาพัน เลือกเลยเลือกเลย อืมเขามาเดือนละเทื่อนึงดอก อะไรแบบเนี้ย เออ บางคนไม่มีครอบครัว มักมวนไปมือมือเขาก็มาเที่ยว กลับไปก็เห็นงานกลับมาก็มาเที่ยวบักอันนี้รอเอาเรามาเสือบน้ำมึงก็ดู มึงมาเสือบน้ำกูบอกหน่อยๆนี่มึงก็รอแท้เอาลงมา พวกคนแค่นั้นแหละดูแลนางเป็นมูเป็นแค่นั้น แต่ว่าสิบปีสี่ไปเซิร์งเนี่ยมันประมาณสั้น มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ค้าประเวณีหรือเป็นผับเป็นซ่องเป็นเอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นซ่องค่ะมันเป็นผับสถานบันเทิงที่เปิดถูกต้องตามกฎหมายได้รับใบอนุญาตถูกต้องชัดเจน เออ เป็นสถานบันเทิงที่ก็เหมือนร้านเหล้าทั่วไปเหมือนน้องๆเขาโฮสก็เหมือนเด็กเสิร์ฟเพียงแค่เขาขึ้นไปยืนเหมือนการแสดงหนึ่งการแสดงที่เราเห็นแล้วเราชอบซื้อน้องคนนี้มาให้ทิปสองร้อยห้าสิบบาทลงมานั่งโต๊ะกับพี่ เออ มันไม่ใช่เรื่องผิดศีลธรรมไม่ใช่เรื่องแย่เพราะถ้ามันแย่มันคงเปิดไม่ได้เพราะที่นี่เปิดแบบสาธารณะทุกคนเขาได้อายุยี่สิบปีขึ้นไป มันเป็นงาน entertain เออ เหมือนฉันนี่โอ้ยฉันมีเงินเดือนสามหมื่นสี่หมื่นนี่มือนี่มีงบจากสามพันที่อยากเข้าไปผ่อนคลายได้บ้าง กูปวดหัวกูเครียดงานกูหนักกูอยากหาคนมามวนว่าอย่างกินเราเป็นมูกูดูวะ พกมาพันกว่าบาทสามสี่พันเนี่ยเขาได้แล้ว มันก็เหมือนเราไปดูหนังฟังเพลงนั่นแหละดูหนังฟังเพลงเราจะต้องเลือกเบาะดีๆเพื่อเรานั่ง เหมือนโรงหนังอีกเบาะราคาร้อยกว่าบาทสามร้อยห้าร้อยพันหนึ่ง แต่ย้ำว่า บาร์โฮสไม่ได้เป็นสถานที่ก่อเกิดความแตกแยกของครอบครัวแต่สันดานของคนนั่นคือสิ่งที่ก่อให้เกิดความแตกแยกของครอบครัวเพราะแล้วใครที่จะมาคอมเมนต์ว่า กลับเป็นที่ จุดเริ่มต้นของการแตกหักครอบครัวหยุด ต่อให้คุณไม่ได้มาเที่ยวฟินคลับ สันดานไม่ดีมันก็เป็นเหมือนเดิม
ซึ่งบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ถือเป็นอีกหนึ่งคนที่เก่งมากในวัย ยี่สิบสี่ ปี มีธุรกิจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขายของออนไลน์ ค่ายเพลง ร้านกาแฟ และธุรกิจแกะกล่องใหม่ล่าสุดอย่างบาร์โฮส ทั้งเก่งและขยันแถมยังเป็นคุณพ่อที่แสนอบอุ่นอีกด้วย